สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ The Press Online Association.
อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และฟิลกิติกร นำทัพศิลปินดาราสายบุญ ร่วมบุญใหญ่ณวัดป่าเทียนชัย บ้านสี่เหลี่ยม ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา งานบุญใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเวลา สอง วัน เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ของวันที่ สิบสี่ ด้วยพิธีใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ นำโดยพระครูภาวนาศิลคุณ หลวงพ่อกอบชัย เจ้าอาวาสวัดป่าเทียนชัย พร้อมคณะสงฆ์ จากนั้นก็มีพิธีบวชเนกขัมมบารมี บวชชีพราหมณ์ โดยมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมลงทะเบียนบวช ต่อมาอาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอาจารย์อุ๊ยุทธนา ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัด ได้นำขบวนแห่พระสีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ ไปตามท้องถนนและพื้นที่ต่างๆ รอบจังหวัดสุรินทร์ เช่น ตลาดกังแอน ค่ายทหารวีรวัฒน์โยธิน และตลาดในเมือง เพื่อแผ่บารมีและสร้างความปิติยินดีแก่ผู้พบเห็น และเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม เริ่มต้นด้วยพิธีใส่บาตรพระสงฆ์ และตั้งขบวนแห่พระสีวลีอีกครั้ง นำโดยฟิลกิติกร หน่อยสุทธิสา อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ และประธานมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ และทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนดังจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม โดยในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภาครัฐ ผู้นำทุกหมู่เหล่า เช่น พันตำรวจเอกวีรพันธ์ ณ ลำปาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ ที่ได้อำนวยความสะดวกและร่วมขบวนแห่พระสีวลี สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้พบเห็นตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งณตลาดตังแอน ประชาชนทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจ กรรมการตลาดและคุณชลดา แจ้งสว่าง ดีเจคลื่นวิทยุก็ต่างอำนวยความสะดวกแบ่งปันพื้นที่ และหลังจากนั้นคณะศิลปินดาราสายบุญได้เดินทางกลับมายังวัดป่าเทียนชัย และได้พบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาต้อนรับ อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ทำหน้าที่แนะนำเยาวชนศีลบริสุทธิคุณ และซ้อมสวดมนต์บทสรพัญญะ ก่อนเริ่มพิธีการ ท่านพระครูพินิจธรรมานุยุต เจ้าคณะอำเภอประโคนชัย เจ้าอาวาสวัดป่าหนองม่วง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้เมตตามาเป็นประธานจุดธูปเทียนชัยมงคล และร่วมแถลงข่าวใหญ่ โดยมีพระครูภาวนาศิลคุณ หลวงพ่อกอบชัย เจ้าอาวาสวัดป่าเทียนชัย อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟิลกิติกร หน่อยสุทธิสา นายกิติสัตย์ซื่อ ปลัดจังหวัดสุรินทร์ ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พันจ่าตรีทวัฒน์พันธุชิน นายอำเภอปราสาท และนายอาชิรวัฒน์ รัตนาจามร ที่ปรึกษามูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ร่วมแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน จากนั้นจึงเป็นพิธีบวงสรวง โดยอาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้กล่าวอัญเชิญเทวดา และนำปัจจัยร่วมบุญใหญ่ใส่บาตรในย่ามพระสีวลี นายอชิรวัฒน์ รัตนาจามร ได้ร่วมถวายปัจจัยโปรยมหาทาน และมอบกองทุนเด็กเยาวชนศีลบริสุทธิคุณ ต่อมาเป็นพิธีหล่อพระพุทธเมตตา และหล่อหทัยสมเด็จพุทธเบาวรมหาบุญบารมีองค์ที่หนึ่งแห่งประเทศไทย ปางเสวยวิมุตติสุข ซึ่งเป็นพระที่สร้างโดยนายอชิรวัฒน์ รัตนาจามร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ณ มูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญ กรุงเทพมหานคร และปิดท้ายด้วยพิธีถวายพระศรีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ ให้กับวัดต่างๆทั่วประเทศไทยจำนวน ยี่สิบเก้า วัด โดยมีฟิลกิติกร หน่อยสุทธิสา อาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมถวายพระศรีวลีงานบุญใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เผยแพร่ประชาสัมพันธ์พระพุทธศาสนา และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทุกพุทธสถานทั่วไทย
ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกันถวายองค์พระศิวลีด้วยวันนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆนะครับที่ วัดบ้านสี่เหลี่ยมของเรานะครับต้องบอกว่านะครับเป็นการนะครับถวายพระศิวลีนะครับให้กับหลายๆวัดนะครับที่จังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้ได้มาร่วมพิธีนะคะถวายพระศิวลีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ทั่วไทยนะคะ
วันนี้มารับพระศรีวลีมหาลาภจากวัดป่าเทียนชัยจากคณะดาราช่องเจ็ดสีมอบให้วัดป่าแก้วโคกลางไว้เป็นที่สักการะกราบไหว้ญาติโยมคนใดจะไปกราบไหว้สักการะบูชาพระศรีวลีพระอรหันต์ผู้มีโชคลาภก็เจริญพรเรียนเชิญที่วัดป่าแก้วโคกลางได้ขอโมทนาสาธุ
วัดหลวงตาสันวัดป่าเขาโต๊ะอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์อยู่เขตชายแดนไทยกัมพูชาก็ ยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับหลวงพ่อพระศรีวลีไปให้เป็นสถานที่วัดป่าเขาโต๊ะพรก็ขอให้โยมจงเจริญเนอะมีความสุขความเจริญทุกคน
สวัสดีครับผมนายกุมภาคิดจริงครับพอดีเป็นตัวแทนขององค์หลวงพ่อเยื้อนขันติพโลครับเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธเจ้าวาดวัดเขาศาลาครับองค์หลวงพ่อมอบหมายให้รับองค์พระศิวลีไปประดิษฐานที่สำนักสงฆ์สร้างใหม่นะครับหลวงพ่อเมตตาซึ่งองค์พระศิวลีเป็นลำดับที่เจ็ดร้อยสามสิบเก้านะครับก็ รอ ดูองค์หลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับว่าจะให้อัญเชิญขึ้นเขาศาลาหรือว่าประดิษฐานยังวัด สำนักสงฆ์สร้างใหม่ครับที่อำเภอปราสาทครับโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับท่านที่มีจิตศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนานะครับองค์พระศิวลีเองจะเรียกท่านว่าเป็นองค์หลวงปู่ก็ได้เนื่องจากท่านเป็นพระอัครสาวกที่อยู่ในพุทธกาลนะครับได้ชื่อว่าเป็น พระเถระผู้มีลาภสักการะนะครับก็เรียนเชิญท่านที่มีจิตศรัทธา สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับมาร่วมในการสักการะองค์หลวงปู่ศิวลีร่วมกันครับ
เหมือนน้ำเย็นนะนะหลวงปู่บอกว่ากินไปเสร็จแล้วรู้หรือยังมันอยู่ตรง นะต่อไป ใจเย็นหกเก้าเจ็ด
ติดตามข่าวสารได้ช่องทาง YouTube Facebook TikTok พิมพ์ค้นหา สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี พี โอ พี สองหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า ติดต่อสายด่วน ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้า หกเก้าสามห้า